สวัสดีค่ะฮักนะอีสานค่ะพี่น้องคลิปนี้เราจะพามาเบิ่งต้นทุเรียนที่เราได้ปลูกไปเนาะ อ่าเป็นทุเรียนรุ่นค่อนข้างที่จะใหญ่แน่นะคะความสูงกับประมาณ อ่า เมตรห้าสิบขึ้นไปนะคะพี่น้องเมตรห้าสิบขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า หลังจากที่เราปลูกไปแล้วได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะพี่น้องต้นมันจะเหี่ยวเฉาบอ เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงยามแมลงนะคะใบเพิ่นก็อาจจะมีหลูบลงแน่แต่ว่าบ่ได้เหี่ยวนะคะพี่น้องใบเพิ่นก็บ่ร่วง เนี่ยค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง ทุกต้นเลยบ่มีใบ ต้นใดที่ใบร่วงนะคะก็จะมีอยู่ประมาณต้นหนึ่งแน่ที่ที่ใบ อ่าใบเพิ่นมีโลนแต่ว่าก็บ่ถึงขนาดว่า น่าเกลียดนะคะพี่น้องก็มีโลนแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าใบเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะคะพี่น้อง เนี่ย ดินที่เฮาเฮ็ดอ่าเฮ็ดโคกใหม่ยกโคกใหม่เนี่ยคือค่อนข้างที่จะ กว้างแน่อยู่นะคะแต่ว่าดินอ่าสภาพ ดินพื้นที่เฮาเป็นดินล้วนปนทรายนะคะพี่น้องก็จะดูแลยากแน่นิดนึงสำหรับทุเรียนนะคะพื้นที่ของเฮานี่นะคะพี่น้องเบิ่ง ยอดเพิ่นก็กำลังจะแตกเด้ค่ะนี่เห็นบ่คะ เนี่ยยอดกำลังจะแตก เนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่ อ่า ยอดใหม่กำลังจะออกมานี่ค่ะ นี่ เขาใส่วิธีการเนาะ อ่าเขาใส่วิธีการบ่ตัดรากนะคะเนื่องจากว่าทางสวนเพิ่นนี่ได้ตัดรากแล้วก็ได้ ได้เลี้ยงแดดไว้ให้แล้วนะคะ เขาก็เลยบ่ได้ตัดรากนะคะแล้วก็วิธีการปลูกของเขาก็คือ อ่าบ่ได้บ่ได้ใส่แบบขุดหลุมนะคะแบบนั่งแท่นเลยนะคะพี่น้องนั่งแท่นแล้วก็เอาดินน่ะพูนขึ้นมาใส่นะคะ พูนขึ้นมาใส่ในส่วนของอ่าถุงปลูกนะคะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นแนวใดต้นไม้ที่เขาปลูกนะคะ เดี๋ยวขามไปเบิ่งฟังนี่แถวแรกนะคะ นี่โคกเฮาก็ยังบ่สมบูรณ์ปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเฮาเหลือพื้นที่ อ่าดินที่เฮาใส่นะคะตรงบริเวณใกล้ๆโคนต้นนี่คือเฮาเหลือพื้นที่ประมาณสองนิ้วที่จังที่เฮาเว้าให้ฟังนะคะพี่น้อง จากอ่า ดินถุงนะคะเฮาจะบ่ได้กบมิดนะคะพี่น้อง นี่แล้วก็เฮาก็ปลูกแบบว่า นั่งแท่นนะคะบ่ได้บ่ได้ขุดหลุมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ ใบเพิ่นก็อยู่ครบนะคะพี่น้องเบิ่ง นี่เห็นบ่คะ ชัดเจนบ่คะ อ่าก็ถือได้ว่าเป็นเป็นวิธีการใหม่ๆเนาะที่เฮา นำมาพัฒนาการปลูกนะคะอันนี้เป็นการปลูกซ่อมแซมแทนต้นที่มันตายนะคะพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็ถือว่าก็มีโลนอยู่แต่ว่าก็ บ่ได้หลายใบนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงยามแมลงเนาะใบเพิ่นก็จะ เขาเอิ้นใบใบทุเรียนมันนอนนะคะช่วงยามแมลงเนาะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องแต่ว่าก็โดยรวมก็เกือบ เกือบเกือบทุกต้นนะคะพี่น้องก็จะบ่มีใบร่วงใบหล่นนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ อ่าเบิ่งดินกระหูค่ะพี่น้องว่าดิน ดินทรายหลายกว่าดินล้วนด้วยซ้ำนะคะอันนี้คือคือเฮาเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเฮาต้องเอาฟางมากบอีกนะคะพี่น้อง น่าเอาฟางมากบเนาะเพื่อที่จะบ่ให้บ่ให้ดินมันสาลงเห็นบ่คะฝนมานิดเดียวเนี่ย ดินมันสาลงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีอยู่นะคะใบบ่มีร่วงมีหล่น นี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจักสองสามต้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง บางต้นก็คือเฮาบ่ทันได้เอาไม้มาปักหลักนะคะบ่ทันได้เอาไม้มาปักหลักค่ะพี่น้อง อ่า เฮามาปลูกไว้ก่อนเดี๋ยวเฮาก็จังจะมาปักหลักที่หลังนะคะพี่น้องกะ จริงๆแล้วก็คือต้นเพิ่นนี่ตรงอยู่ตรงส่วนที่ มีการเสียบยอดเนาะหลังจากนั้นมาต้นเพิ่นก็เอ็นนะคะ เอ็นเฮาก็ต้องมาปักหลักให้ต้นเพิ่นตรงแน่นะคะพี่น้อง แต่ว่าก็เบิ่งจากสภาพใบเพิ่นก็โอเคอยู่นะคะใบยังเต็มอยู่บ่มีหลุดร่วงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะพี่น้อง ต้นพวกนี้จะเป็นต้นเกือบอ่าคือเกือบเกือบรอบสุดท้ายนะคะเพราะว่ารอบสุดท้ายเฮาบ่ทันได้เอามาก็คือสิบต้นนั่นคือบ่ทันได้มาปลูกนะคะ อันนี้ก่อนรอบสุดท้ายนะคะอันนี้อยู่ในระยะอ่า บ่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ บ่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนแม่ค่ะพี่น้องนี่ ความสูงบ่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนอ่าจะอยู่ระดับปานกลางนะคะความสูงของเพิ่นนะคะพี่น้อง ก็ถือได้ว่าใบเพิ่นก็ยังโอเคอยู่นะคะพี่น้อง อ่า นี่ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องที่เฮาได้ปลูกใหม่เนาะ นี่เห็นบ่คะใบยังเต็มต้นอยู่เลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาไม้มาปักหลักแล้วค่ะพี่น้องนี่ ว่าเดี๋ยวฝนใหญ่มากมันก็จะ ยากอีกเนาะมันจะเอ็นมันจะรูนะคะมันจะโกงลงนะคะพี่น้องเขาต้องปักหลักไว้ ให้เพิ่นอ่า ต้นตั้งตรงแน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง เห็นไหมคะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้นทุเรียนที่เราปลูกใหม่หลังจากที่เราปลูกไปแล้วอาทิตย์หนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าต้น ต้นใหญ่กว่านี้ก็ น่าจะครบสองอาทิตย์นะคะแต่ว่าสำหรับต้นพวกนี้ก็คืออาทิตย์หนึ่งนะคะเพราะว่าเราปลูกช่วงวันหยุดนะคะพี่น้องช่วงวันหยุดกะ ตีไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะหลังจากปลูกแล้ว ก็ถือได้ว่าใบเพิ่นนี่ยังยังสมบูรณ์คือตอนที่เฮาเอามาปลูกนะคะ พี่น้อง บ่มีหลุดร่วงนะคะ อ่าน่าจะเป็นวิธีนี่น่าจะโอเคอยู่แต่ว่าสำหรับต้นทุเรียนต้นใดที่ อ่าสวนใดที่แบบว่าบ่ได้ตักตัดรากแล้วก็บ่ได้เลี้ยงแดดมานะก็จะเฮ็ดยากแน่สำหรับ สวนเฮานะคะ เพราะว่าพื้นที่มันก็บ่ค่อยสมบูรณ์นะคะ พี่น้อง นี่ หญ้าก็งามงามค่ะพี่น้องเบิ่ง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฮักนะอีสานในเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ